ตั้มเนี่ยตอนแรกๆเขาออกมาอยู่หน้าโรงพยาบาลตำรวจ
ใช่
จากคนไม่กี่คนจำนวน10นะครับจำนวน
ใช่
ไม่ถึง100
ครับ
แต่ด้วยจิตใจที่ยืนหยัดว่าทิศทางนี้แนวทางนี้เป็นทางที่ถูกต้อง
ถูกต้องครับความจริง
ถึงวันนี้การต่อสู้มันออกดอกออกผลแล้ว
ความจริงมันคือความจริงไง
ถูกต้องครับ
ไม่ว่าจะซุกซ่อนอยู่ตรงไหนมันก็เป็นความจริงเพียงแต่วันหนึ่งเนี่ยคนจะเห็นความจริงมากขึ้นและพวกเราก็เห็นความจริงและช่วยถ่ายทอดความจริงออกไปนะครับขอบคุณมาก
ครับ ครับอ้าวก่อนอาจารย์กบก่อนที่จะไป sound check ว่ามาจากที่ไหนบ้างเอานี่กลุ่มนี้สดๆร้อนๆหน่อยนะขออนุญาต
อ๋อ มาจากไหนกันครับ
จากไหนครับ
ชลบุร
ชลบุรีจำพี่ตาได้เอาชลบุรีมาแล้ว
ี ชลบุรีก็มา
ได้ข่าวว่าเต็มออกเต็มออกไม่อั้นนะครับ
นี่พี่บูลมังสาหารก็มา นี่ชลบุรีมีหลายที่นะ
เยอะมากชลบุรีเนี่ยถือว่าเป็นเมืองหลวงของสีเหลืองในอดีตแต่ปัจจุบันนี้ก็ยังเป็นเมืองหลวงของพวกเราใช่ไหม
นี่แล้วมีคนกรุงเทพบ้านผมไหมเนี่ย มีคนกรุงเทพไหมครั
<laughs> โอ้โห
บ คนกรุงเทพมาเนี่ยต้อนรับพี่น้องชาวต่างจังหวัดด้วยสิ ให้สมศักดิ์ศรีกรุงเทพหน่อยเอ้า
อ้าวระหว่าง sound check นะครับระหว่าง sound check ดนตรี ขออนุญาตประกาศสาธารณูปโภคไอ้สิ่งที่มันจำเป็นก่อนนะครับ
ได้ครับ ผู้ที่ร่วมสนับสนุนกิจกรรมเวทีมากมายเลยนะฮะ บางท่านก็สนับสนุนเป็นอาหารการกินนะฮะอย่างเช่นอันนี้นะครับหลวงพ่อสุชินวัดธรรมสถิตจังหวัดระยองกรุณามอบมังคุด400 กิโลกรั
โอ้โหปรบมือให้กับหลวงพ่อสุชินด้วยมีมังคุดแล้วมันต้องมีอะไร
ม อนุโมท ต้องมีทุเรียน เฮ้ย
<laughs>
หลังเวทีมีข้าวเหนียวทุเรียนนะ
เหรอ โอเคครับ
มังคุด400 กิโลกรัมอยู่ที่เต็นท์กองทัพธรรม
อยู่ด้านซ้ายมือนะครับของเวทีนะครับมีอาหารหลากหลายมากนะครับ
มาที่เนี่ยมาแต่ตัวเสื้อผ้ามาหาซื้อที่นี่อาหารมาหากินที่นี่ความจริงก็อยู่ที่นี่นะครับ
ครับผม ทีนี้ถ้าพี่น้องจะปลดทุกข์นะครับ <laughs> และเอาความทุกข์ ที่เรารู้สึกเหนื่อยหน่ายเนี่ยนะครับ
ครับ
รถสุขาเราจะมีทั้ง4จุดเลยนะครับทั้งด้านซ้ายด้านขวาและก็ด้านหลัง
อ๋อสี่ทิศ
4ทิศเลยขณะเดียวกันมีรถสุขาแล้ว เราก็มีหน่วยพยาบาลอยู่ใกล้ๆด้วย
แน่นอนเผื่อเป็นลมไปนะฮะ
ครับผม ครับผม
ก็ไปติดต่อหน่วยพยาบาลได้เพราะว่ามีครบทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นห้องสุขาคือเรามาเนี่ยเราต้องเขาเรียก marking หน่อยฮะ
ครับ
marking หน่อยฮะอย่างน้อยก็ต้องฉี่นะฮะ
<laughs>
<laughs> ครั้งหนึ่งเราเคยฉี่ร่วมกันที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ
ครับผม
อ่ะนี่เรารอวงใช่ไหมเอายังไม่พร้อม
รอวงแต่มีอีกจุดหนึ่งอาจารย์กบ สำหรับพี่น้องที่ยังไม่ได้รู้สึกว่าอยากจะมีส่วนร่วมกับการต่อสู้ครั้งนี้
ครับ
และก็ให้กำลังใจพี่น้องทหารคือการ แสดงพลังในวันนี้
ถูกต้อง
เราต้องการระดมเงินบริจาค
อ๋อใช่
เรื่องการจัดการเวทีจำนวนหนึ่งมันนิดหน่อยไม่มาก
ครับ
แต่ที่สำคัญเราต้องการนำเงิน ที่พี่น้องทุกคนบริจาคมาไปช่วยเหลือพี่น้องทหาร
แต่จุดสำคัญคือให้กำลังใจทหารถูกไหมฮะเพราะว่านั่นคือรั้วของชาติและขอบอกผมขนลุกมากเพราะว่าเราเลือกชัยภูมิเนี่ยใครเป็นคนเลือกนะ
ให้กำลังใจครับผม ครับ อ๋อเป็นการตัดสินใจร่วมกันนะฮะ
คือ
มันเป็นสิ่งที่เป็นสัญลักษณ์ของการ
ชัยชนะ
ชัยชนะในการปกป้องเอกราชของชาติ
ครับคือเลือกชัยภูมิปั๊บเนี่ยรู้เลยนะฮะชนะอย่างเดียวเพราะว่านี่คืออนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิและอนุสาวรีย์นี้เป็นอนุสาวรีย์ที่สร้างขึ้นเพื่อรำลึกถึงวีรชนที่ท่านเห็นเนี่ยเป็นรูปปั้น5ด้าน5ท่านเนี่ย
ครับ
แทนกองทัพบกกองทัพเรือกองทัพอากาศตำรวจและพลเรือนในการต่อสู้กับกรณีพิพาทฝรั่งเศส
ครับแล้ววันนี้เรามีปัญหากับเขมร
ใช่
เราก็ได้ข่าวว่ามีปัญหาเบื้องหลังเขมรก็มีฝรั่งเศสอยู่ด้วย
ใช่เพราะฉะนั้นตรงมันเหมือนกับเขาเรียกว่าเดจาวูอ่ะ
เพราะฉะนั้น เดชาวูครับ
คือตรงนี้เป็นจุดที่ประเทศไทยร่วมใจกันชนะฝรั่งเศสโดยมีวีรชนของเราเป็นตัวแทนอยู่ด้านหลังเพราะฉะนั้นเรามาสืบสานปณิธานของวีรชนของเราเพื่อรักษาแผ่นดินในผศ.นี้และจะได้รับชัยชนะเช่นกันครับ
ครับ ครับ ครับตบมือให้ตัวเองหน่อย พี่น้องครับเดี๋ยวเมื่อกี้พูดถึงเรื่องการบริจาคถ้าใครยังไม่ได้บริจาคเรามีจุดบริจาคอยู่ด้านขวามือนะครับเต็นท์ของเรานะครับ
อ๋อด้านนี้นะครับ
คือเป้าหมายเนี่ยตอนนี้ได้ข่าวจากที่ประชุมของ คณะจัดงานเนี่ย น่าจะได้บริจาคเงินประมาณเกิน20 ล้านแล้ว
โอ้นะฮะ
ที่เราจะเอาไปซื้ออาวุธซื้อนู่นซื้อนี่ที่กองทัพต้องการนะครับครับ
ครับผม แต่ที่บอกเงินไม่สำคัญเท่าว่านี่คือน้ำใจที่แนวหลังเนี่ยไม่เคยลืมแนวหน้า
ครับ ถูกต้อง
และการที่เรามาชุมนุมกันได้หรือมีชีวิตปกติเพราะว่าพี่ๆน้องๆทหารเนี่ยเขาต่อสู้หรือแม้แต่สละอวัยวะหรือชีวิตแทนพวกเราขอเสียงปรบมือให้กับพี่น้องทหารหารของชาติด้วยครับ
ครับ ช่วงนี้ระหว่างรอการนะครับ ติดตั้งเครื่องเสียงเนี่ยนะครับ ก็อยากจะส่งสัญญาณไปยังพี่น้องทางบ้านนะครับ ใครมีเพื่อนอยู่ที่ไหนนะครับ ยกโทรศัพท์นะครับ ใช้โซเชียลออนไลน์ให้เป็นประโยชน์นะครับ ชวนพี่น้องมานะครับ ให้เต็มลานอนุสรณ์สถานอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิครับ
ตอนนี้ควักโทรศัพท์ขึ้นมาเลยนะฮะ ชวนเพื่อนกันอย่างน้อยหนึ่งคนชวนมา 10 คนบอกว่าเฮ้ยแก แกมาหน่อยสิอนุสาวรีย์ชัยก็มีอะไรสนุกมากเลยแก
อ่า
นะหนึ่งชวน 10ครับ เพราะว่าเดี๋ยวตอนบ่ายเนี่ย อันนี้กันแค่น้ำจิ้มนะ
ครับ ครับ อันนี้ถือว่าจริง ๆ เวทีที่เรากำหนดไว้เราจะเปิด4 โมง
ใช่ อันนี้ถือว่าเรามารำเบิกโรงขั้นม่าน
ใช่
เพราะว่าเรามี